โอ้ เห็ดปลวกขาว ว้าว ดอกบักใหญ่ เห็ดปลวกขาวนี่ก็ต้องเกิดมันยากเด้อค่ะเด้อ เกิดมันยาก ออกเพิ่มเห็ดปลวกขาว สิออกหน้านี่ละค่ะ ช่วงเข้าพรรษานี่ละค่ะ ดอกก็สิเป็นเห็ดปลวกจิก เห็ดปลวกเขาดอออกนะคะ โอ้ย สวยงาม งามฟังเลย เก็บเห็ดก็ต้องจักสังเกตด้วยค่ะ นี่เพิ่นผู้เก็บอีหลีนะคะ เพิ่นก็รู้ นี่ เห็ดใดเกิดยามใด ได้แต่อัน บ่ได้ให้ เอา นี่เป็นดอกตูมสองดอก โอ้ย สิออกหน่อยเด้อเนี่ย โอ้ย ปวดขา เนี่ย เสื้อเป็นสักหน่อยนี่แหละ ขาวขาวค่ะ ดู ออกได้แน่ ออกสองจุดหน่อยๆ พี่น้อง มันก็สิออกจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็นหมู่ บ่หลาย แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์ของดิน สมบูรณ์หน่อย เอาไว้ไปตักหนึ่งส่วน นี่ก็ซ่อนหลาย ไปลาก ลาก ลาก นี่เป็นคือคำบ่สุภาพนะคะ ไม่สุภาพภาษาอีสาน เพราะว่าไม่ได้กิน เพราะว่าต้นไม้ที่จะรากของเห็ดปลวกนี่ล่ะ สั้นหลายก็กินบ่ได้ มืดงาม รากเป็นนั่น รากก็จะเห็นบ่ ไม้ก็หลาย รากไม้ก็เยอะ บอกพี่น้อง งาม สั้นแต่แค่นี้ล่ะ ตรงนี้ แบบนี้ กัน ได้เปิด โอ้ย ใหม่บาดนี้ มันกระจุยกระจายเลย พี่น้องเอ้ย งามหลายเลยค่ะ งาม ใหญ่ซื่อๆ ต้นเพิ่นสิโป่งนะ เรื่องไปหาเลย หาไปเลย ไปกับเขา สุดเลยเนี่ย เสียงสอง สุดตะโกนตรงนี้ กินเนาะ หมา เด้อ มาเด้อ มาเด้อ น้องเอ้ย เอ้ย ดึงหัวขึ้น อันนี้คือว่าพี่น้องเอ้ย ยังไงดีบ่ บ่รู้จักไม้กันสั่น เหนื่อยหลาย เฮ็ดคลิปก็ โอ้ย ลำบากลำบากเด้อจ้ะเด้อ อยู่ป่าฝ่าดง ยามสิได้มาให้เบิ่งเพิ่น ได้งอกงามอีกแล้ว นะ เอาลิ้นมันลิ้นดีแท้ โอ้ย ก็เรือ โอ้ย โอ้ย เอาไปเลยละ ลงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย โอ้ย น้ำเหยียบผิดกับปานนั้น โอ้ย โอ้ย ขึ้นจั่งใดก็บ่ขึ้น เนี่ย คือบ่เอาหลายจัง นี่ก็ขาดอีก เด้อ พี่น้อง ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะจ้ะ เอาส่ำนั้น มีดใหญ่มันเจาะลึกเซาะลงไปก็แค่มันมีดน้อย ว่าสิพ้อเพิ่นนี่แหละ บ่ได้พ้อมาหลายปีแล้ว เห็ดปวกอันนี้ เห็ดปวกขาวใหญ่ เห็ดปวกวันพระก็เด้อจ้ะ เพิ่นมักออกตรงกับวันพระ ก่อนวันพระ หรือว่าหลังวันพระมื้อหนึ่งสิ มันก็ออก มันสิขาวก็เลย เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มีแก่คือสุดท้ายนี่ สั่นกับอันตรงก็ได้ เจือแบบนี้นะ มันจ้าหนักหน่อยสิได้บ่ลุนี่ ปวดหัวปวดหัวเอ้ย ว่า ปวดขาปวดแข้งตัวน้อง มันเป็นสาวๆ หนุ่มๆ ร่างกายแข็งแรง อีกดอกหนึ่ง นอนอยู่นี่ดอกหนึ่ง เห็นบ่ ใส่บ่ นี่ อยู่นี่ดอกหนึ่งอีก โอ้ย ดอกน้อยๆ เพิ่น ตะพูพี่น้อง เซรามิดดิฉัน โอ้ย ผิดไปทั่วทีปทั่วแดน อ้าว ดูสิพี่ นี่พี่น้อง สี่ดอกน้อยๆ โอ้ย มันก็ขาดกับขาดเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ากันเถาะ ปลากับพ่อปลายุงกัด ไอ้ตัวหัว โอ้ย นี่ไง มันส้น อ่อนใจ โอ้ย มาเด้อ เก็บเห็ดซอยแหน่ โอ้ย ได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ได้ตามความยาวของมีด มีดยาวเท่าใดก็ได้ส่ำนั้นล่ะค่ะ ขาขาดแล้วนี่ โอ้ย ดีเนาะ ความงาม ความงาม โอ้ย เนาะดี ขาหักใหม่ ไปกลับมาเอาเสียมด้วยเนาะ อยู่ไกลบ้านซะเหลือเกิน